สวัสดีครับมาพบกับการตั้งค่านะครับตัว Time Switch ตัวนี้นะครับ CN101A นะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราต้องปลดล็อกตัว Time Switch ด้วยการกดปุ่มเคลียร์ 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ตัวสัญลักษณ์รูปล็อกจะหายไป หลังจากนั้นเราจะตั้งเวลาปัจจุบัน ตอนนี้สมมุติว่าเป็นเวลาประมาณบ่าย2นะครับ ให้เรากดปุ่ม นาฬิกาค้างไว้นะฮะแล้วกดปุ่ม H ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เป็นเวลา 14 นาฬิกานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 แล้วนะครับ สมมุติว่าเป็นบ่าย 2 25 นะครับ กดปุ่มนาฬิกาค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม M เพื่อเปลี่ยนให้เป็น 25 นาทีนะครับ ในการตั้งโปรแกรมนะครับ ให้เรากดปุ่ม P นะครับ จะมีสัญลักษณ์เลข 1 แล้วก็ on P1 on หมายความว่าโปรแกรมที่ 1 เปิด สมมุติให้เปิด 8 โมงนะครับ เราก็สามารถกด H นะครับ เวลาก็จะขึ้นนะฮะ กดไปเรื่อยๆ จนถึง 8 นะครับมาเลยไปละ 8 นะครับ เปิด 8 โมงนะครับ กด P ครั้งนะฮะ สมมุติว่าให้ปิด 9 โมงนะครับ แล้วก็กด H นะครับ 1 off นะครับ เป็น เลย 9 ไปละ นะฮะ กดค้างไว้เวลาก็จะวนลูปมานะครับ การกด day เนี่ยเพื่อเปลี่ยนวันนะครับ วันทั้งหมดจะขึ้น 7 วันนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไม่ครบ 7 วันก็จะทำงานเฉพาะตามวันที่ตั้งไว้นะครับ อ่ะตอนนี้ขึ้น 7 วันละ ก็คือโปรแกรมที่ 1 นะฮะ เปิด นะฮะ โปรแกรมที่ 1 เปิด 8 โมงนะครับ 1 on เปิด 8 โมง 1 off เปิด 9 โมง สามารถตั้งได้ทั้งหมด 16 โปรแกรมนะครับ กดรูปเวลานะครับ เครื่องหมายนาฬิกาเพื่อกลับมาหน้าจอตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ สำหรับ ในส่วนของ ตัว Cycle Relay นะครับ ตัวเนี้ย สมมุติว่าเราตั้งให้ทำงาน 5 วินาทีนะครับ เราก็ตั้งให้ตั้ง T2 ก่อนนะครับ ตัวทำงานอยู่ T2 นะครับ เราก็ตั้งเป็นกดบวกลบได้เลยนะครับ 5 วินาที 5s นะครับ การเปลี่ยนหน่วยเวลาเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็คือ S ก็คือ second นะครับ M คือ minute แล้ว H ก็คือชั่วโมงนะครับหลักๆเราก็จะใช้ H กับ M นะฮะ แต่เพื่อการสาธิตเราจะให้ทำงาน 5 วินาทีแล้วก็หยุดนะครับ T1 เป็นการตั้งหยุดนะฮะ 10 วินาทีนะครับ การให้ทำงาน auto เนี่ยเราก็จะเลือกมาที่โหมด auto นะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นับถึง 10 นะครับ เป็นการหยุดเริ่มทำงานละนะฮะ แอมป์ขึ้นนะครับ 5 วิหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เว้นว่างหยุด 10 วินาทีนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ voltage protector นะครับ AVP 40 ตัวนี้เอาไว้ตั้งไฟเกิดไฟตกไฟเกินนะครับ กดเซตนะครับ ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ ตัวแรกเป็นโวลต์เกินนะครับ เราจะตั้งให้อยู่ที่ประมาณ 260 โวลต์ก็ได้นะฮะ กดลงมาได้เลยนะครับ 260 โวลต์นะครับ โวลต์ต่ำนะครับ ตั้งไว้อยู่ประมาณ 200 200 โวลต์ก็ได้ ถ้าโวลต์ตกต่ำกว่า 200 โวลต์ตัวนี้จะทริปนะครับ ป้องกันไฟตกทำมอเตอร์เสียหายนะครับ กดอีกครั้งเป็นการเวลา recovery time นะครับ 25 s second นะครับ ถ้าเกิดไฟตกไฟเกินหรือว่าแอมป์เกินเนี่ย ตัวนี้จะใช้เวลา 25 วินาทีเพื่อกลับมาทำงานใหม่นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ก็คือแอมป์นะครับ ตัวนี้เบื้องต้นถ้ามอเตอร์อยู่กระแสประมาณ 8 แอมป์เนี่ย ตั้งไว้เผื่อกระแสสตาร์ทประมาณ 20 แอมป์ก็ได้นะครับ หลังจากตั้งครบแล้วนะครับ กดเซตอีกครั้ง หน้าจอขึ้นไฟเขียว power นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะโชว์โวลต์โชว์แอมป์นะครับ ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดโหลดให้ดูนะครับ ตอนนี้ไฟนะฮะ อยู่ 217 โวลต์ โหลดประมาณ 7.9 ถึง 8 แอมป์นะครับ ถ้าไม่มีโหลดก็ขึ้น 0 แอมป์นะครับ มาถึงหน้าตู้กันบ้างนะครับ หน้าตู้มีon off auto on เนี่ยหมายถึงเปิดตลอดนะครับ off หมายถึงปิดนะฮะ auto เนี่ยหมายถึงทำงานตามที่ตัวตั้งเวลาได้ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ overload นะครับ จะติดแดงขึ้นเมื่อมอเตอร์ทำงานผิดพลาด หรือมีการดึงกระแสเกินนะครับ ให้เราถ้าเกิดไฟตัวแดงตัวนี้ติด ให้เราแก้ไขสาเหตุของการ overload ก่อน หลังจากนั้นนะครับ มากด reset overload ตรงนี้นะฮะ กดลงไปอย่างนี้นะครับ ครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ มิเตอร์นับชั่วโมงนะครับ ให้ดูเฉพาะตัวสีขาวๆนะฮะ และเมื่อถึงชั่วโมงที่ได้นับไว้ก็ควรจะมีการบำรุงรักษาตามที่ผู้จำหน่ายได้แจ้งมานะครับ